ครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับรถไถไทยประดิษฐ์นะครับ จากร้านทองพูนการเกษตรนะครับ บ้านม่วงหวานตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับ นี้นะครับชื่อของเขาคือไอ้รถเหล็กนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง KT นะครับ 15.5 DI Plus นะครับ สำหรับตัวโครงนะครับ โครงสยามคูโบต้านะครับ3เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังนะครับ อุปกรณ์ชุดแต่งนะครับ ครบชุดนะครับ ผาน ดันดินหน้านะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีผาน3ผานหลังนะครับ ครับขออนุญาตเทสเลยนะครับ เครื่องนะครับใช้แบตเตอรี่ชาร์จนะครับใช้ชาร์จนะครับใช้กุญแจนะครับ ก็ดูระบบไฟนะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับก็เลี้ยวกันนะครับ เลี้ยวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งนะครับ ก็ นี่ก็ สั้นนะครับ ลองดู
ต้นแล้วยังไงแต่ถ้าเขาไม่ขายคะบ้านใต้ดิน ระบบการขับ มีอาการดังกล่าวเชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาดำเรามีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ5 นาทีเห็นผลเห็นผลภายใน5 นาทีปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมานนะคะถ้ากำลังปวดอยู่อย่าไปอายนะคะอายยาโรคามันไม่หายค่ะมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์
ครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ รถคันนี้ส่งมอบลูกค้าจังหวัดอุดรธานีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ